ครับเพราะว่าจะได้ ขยับนี่ถอยไปอีกเพราะว่าจะได้ถ่ายภาพรวม ออกไปเลย เณรน้อยเณรน้อยจากวัดราชบพิตรมาหาท่านอธิการบดีนะเณรน้อย ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้นั่งที่เดิมก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพร่วมครับผม ตอนนี้พระคุณเจ้าก็เหลืออยู่ประมาณ7รูปนะครับที่จะได้ขลิบผมนาคแล้วก็นั้นก็ ญาติโยมอาจ จะขลิบในส่วน ไม่หมดก็ได้นะโยมนะอาจจะเป็น ลูกหลานตัวเองก็ได้เพราะว่าถ้าขลิบหมดคงจะใช้เวลานานพอสมควรดังนั้นก็ ญาติโยมที่เป็น โยมพ่อโยมแม่ ของสามเณรก็ขลิบเฉพาะลูก ตัวเองก็ได้นะครับสำหรับโยมที่เป็นเจ้าภาพก็ให้ท่านได้ขลิบมาเรื่อยๆเลยตอนนี้เพราะท่าน โยมยายสุกัญญาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ท่านเจ้าภาพ เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วจะให้นาคนะคุณโยมนะ จะให้สามเณรเตรียมหรือยังสามเณรเตรียมหรือยัง เตรียมตรงไหนครับตรงไหน ปลงผมที่ไหนครับ ปลงผมที่ไหน โอเคครับ